น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ จากกระแสและความนิยมในเกม Pokemon Go ที่มาแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องดาวเลยมาทำคลิป 10 ข้อควรระวัง ก่อนเล่นเกม Pokemon Go กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe แล้วไปชมกันเลยค่ะ เกมนี้ผู้เล่นหรือเทรนเนอร์ส่วนใหญ่จะก้มหน้าก้มตาเล่น บางครั้งไม่ระมัดระวัง อาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ การเดินหาโปเกมอนในจุดที่เปลี่ยวและเสี่ยง ก็อาจจะเกิดอันตรายจากมิจฉาชีพได้ค่ะ
ยืมนะ นี่คือการปล้น ส่งมือถือมา จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
ดีนะพกมาหลายเครื่อง
นี่นะนี่คือการปล้น ยังไม่หมดอีกเหรอ
ดีนะยังเหลืออีกเครื่องหนึ่ง ซ่อนไว้ในเป้ากางเกง
การเล่นเกม Pokemon Go จะใช้พลังงานจากแบตมือถือเราเปลืองมากค่ะ ทำให้แบตหมดไว เราควรเผื่อแบตไว้คุยธุระบ้างนะคะ
อ้าวใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ได้เย็นนี้ใช่ไหม เจอกันหน้าเซเว่นใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนที่เซเว่นไหน และสรุปมันไปเซเว่นสาขาไหนกันนะเนี่ย
เกมนี้ก็ไม่ต่างจากเกมอื่นๆนะคะ คือเวลาเล่นเราจะเพลินเพลินจนไม่อยากจะคุยกับใครเลยล่ะค่ะ
กีตาร์
หืม
เมื่อวานนี้
เออ
มีคน
อืม
บอกว่า
เหรอ
รู้จักแกน่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ก็อย่าไปสน เล่นต่อดีกว่า
ข้อนี้ควรระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ เราไม่ควรไปเล่นที่ที่เขาห้ามเล่น เช่นโรงพยาบาล หรือในวัดนะคะ
เฮ้ยผีหลอก
การที่เราจดจ่ออยู่กับตัวโปเกมอนอาจทำให้เราเลยจุดหมายปลายทางได้นะคะ
อ้าวถึงแล้วครับ
พี่เดี๋ยววนไปฝั่งนู้นอีกรอบก่อนค่ะ
อ้าวถึงแล้วครับ
อุ้ยพี่มันหนีไปฝั่งนู้นแล้ววนไปอีกรอบนึงค่ะ
อ้าววนมาจอดเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวมันหนีไปฝั่งนู้นอีกแล้ววนไปอีกทีค่ะพี่
โอ้โหนี่วนไปวนมาเป็น10 รอบแล้วนะครับ
การเล่นเกม Pokemon Go ในระหว่างที่เราไปท่องเที่ยวและเราจดจ่ออยู่กับการจับโปเกมอนอาจทำให้ความสนุกในการท่องเที่ยวลดน้อยลงนะคะ การเล่นเกม Pokemon Go ควรเล่นเป็นเวลานะคะเพราะอาจทำให้การพักผ่อนไม่เพียงพอและจะทำให้เราเสียการเรียนได้ค่ะ
กีตาร์เลิกเล่นได้แล้วเนี่ยเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
แล้วจะเสียงดังทำไมเนี่ยน้องปิง
รู้ไหมอดหลับอดนอนเรียนหนังสือก็ไม่รู้เรื่องหนังสือก็ไม่อ่านสอบก็จะตกสุดท้ายก็โดนไล่ออกจากโรงเรียน
เพราะเธอยายน้องปิงอย่าด่ามากเราสำนึกผิดไม่ทันเดี๋ยวเราเล่นเป็นบางเวลาก็ได้แหมอย่างกับแม่เลยนะ
ห้ามขับรถไล่จับโปเกมอนหรือเล่นในขณะขับรถโดยเด็ดขาดเลยนะคะเนื่องจากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เพราะสุดท้ายการไล่จับโปเกมอนบางครั้งอาจจะเผลอบุกรุกเข้าไป ในสถานที่ของผู้อื่นได้นะคะอันนี้ถือว่าผิดต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ สำหรับเกม Pokemon Go ก็มีข้อดีนะคะ ถ้าเรารู้จักเล่นและระมัดระวังในการเล่น หรือเล่นในที่ที่เขาจัดไว้ให้เล่นค่ะสำหรับเทปนี้น้องดาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe น้องดาวด้วยนะคะตรงนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิฟๆนะคะ
There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.